สวัสดี ฉันชื่อฮอลลี่ ฉันอายุ 17 ปี คุณเคยกังวลกับรูปลักษณ์ภายนอกของคุณที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานความสวยงามหรือเปล่า จมูกที่บิดเบี้ยว หูกาง ผอมเกินไป หรือว่าอ้วน แล้วถ้าความผิดปกตินั้นทำให้คุณไม่สามารถมีชีวิตที่ปกติได้ล่ะ ปัญหาของฉันก็คือขนาดของหน้าอกที่แทบจะไม่มีเลยนี่แหละ ดูส่วนที่เหลือของวิดีโอนี้แล้วคุณจะเห็นถึงความยากลำบากที่คุณต้องเผชิญตอนที่คุณไม่มีหน้าอก ถ้ามองจากภายนอกแล้ว ดูเหมือนว่าฉันจะมีชีวิตที่อยู่ในอุดมคติ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพ่อแม่ ฉันมีพี่ชายที่สนิทกันเหมือนเพื่อน ฉันเรียนอยู่ในโรงเรียนที่มีเกียรติ และฉันก็ไม่ต้องการอะไรอีก แต่มีหนึ่งปัญหาที่ขังชีวิตของฉันเอาไว้ ฉันอายุ 17 แล้ว แต่ยังไม่มีหน้าอก ไม่มี ไม่มีเลย ฉันบอกไว้ตรงนี้เลย การที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งไม่มีหน้าอก มันเป็นเรื่องที่เลวร้ายมาก ขณะที่เพื่อนๆในห้องกำลังทำคะแนนให้พวกผู้ชายมองมาที่พวกเขา แต่กลับไม่มีใครสนใจฉันเลย โดยเฉพาะเขา ไมค์ เด็กผู้ชายอายุ 19 ที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียน ผู้หญิงทุกคนฝันที่จะไปเดทกับเขา แต่เขาสนใจแต่เรื่องมอเตอร์ไซค์ ฉันก็เลยฝันว่าฉันจะซื้อมอเตอร์ไซค์สักคัน บางทีมันอาจจะทำให้ฉันได้เข้าใกล้เขา ฉันรู้มาว่าไมค์จะมีปาร์ตี้วันเสาร์นี้ เขาจะต้องโดดเด่นอยู่บนฟลอร์เต้นรำ ส่วนฉันก็จะยืนอยู่ข้างกำแพง เหมือนเคยๆ ฉันควรจะทำอะไรที่งานปาร์ตี้ดีล่ะ ใครจะอยากไปไหนกับฉันกัน ในเมื่อมีผู้หญิงมากมาย อกบึ้มบึ้ม ก้นใหญ่ๆ รายล้อมไปทั่ว พวกเธออยู่ทุกๆที่ บนถนน ในแมกกาซีน บนโซเชียล ทุกที่ คุณเคยสังเกตไหมว่า เทรนด์แฟชั่นกำลังจะทำให้คนเราสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ในตัวเองไป เพราะอย่างนั้น ฉันก็เลยพยายามไม่ดูแมกกาซีน ฉันอยากจะแขวนคอตัวเองทันที หรือไม่ก็ไปบวชซะ เหตุผลเพียงแค่ขนาดของหน้าอกนี่แหละ ฉันตัดสินใจว่าฉันจะไปที่งานปาร์ตี้ และถ้ายังไม่มีใครสนใจฉัน ฉันจะไม่กลับไปพูดเรื่องการคุยกับผู้ชายอีกเลย วันต่อมาฉันก็เลยออกไปหาซื้อเสื้อผ้า แล้วฉันก็พบว่าถึงแม้จะเป็นชุดที่เซ็กซี่ที่สุด มันก็ยังดูแย่บนไม้กระดานอยู่ดี คนขายแนะนำให้ฉันใส่บราแบบดันทรง แต่ถึงอย่างนั้น ถ้ามันไม่มีอะไรจะให้ดัน บราพวกนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ฉันแทบจะร้องไห้ ฉันเดินโซเซออกมาจากห้องลองเสื้อผ้า และพวกฮอตชี่ก็เดินมาชนฉัน บอกว่าฉันไปขวางทางพวกเขา พวกเขายังคิดว่าฉันเป็นเด็กผู้ชาย ผู้ชายอะไร ฉันเป็นผู้หญิง คุณได้ยินไหม ผู้หญิง ที่ไม่มีหน้าอกอะ ฉันโกรธมาก คุณเคยอยากจะร้องโหยหวนออกมาด้วยความรู้สึกแค้นใจและไม่ยุติธรรมหรือเปล่า งั้นคุณก็เข้าใจฉันแล้วล่ะ ฉันพยายามจะหาทางแก้ปัญหาของฉันทางอินเทอร์เน็ต คำแนะนำพวกนั้นทำให้ฉันประสาทหลอน แต่ไม่มีทางอื่น ถ้าไม่เสริมหน้าอก ฉันก็ยังจะเป็นคนที่ไม่มีใครเอา แล้วก็ถูกมองว่าเป็นเด็กผู้ชายไปตลอดกาล แน่ละวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือการทำศัลยกรรม แต่วิธีนั้นฉันต้องรอจนอายุ 21 ก่อน แต่ฉันต้องการหน้าอกเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ หลังจากที่ได้อ่านกระทู้หนึ่งที่ใครๆบอกว่ากะหล่ำปลีจะช่วยเพิ่มขนาดของหน้าอกได้ ฉันก็เลยกินแต่สลัดกะหล่ำปลี แต่แล้วหน้าอกของฉันก็ไม่เห็นจะใหญ่ขึ้นเลย แถมมันยังทำให้ฉันปวดท้องด้วย ฉันไม่หยุดอยู่แค่นั้น แล้วก็หันมาลองอย่างอื่นแทน น้ำผึ้ง จากคำพูดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในกระทู้ ฉันละเลงมันลงบนหน้าอกของฉัน ขณะที่ฉันยืนโป๊อยู่ในห้องน้ำ อเล็กซ์ก็อยากจะเข้ามาสระผม เขาก็เลยเจอฉันช่วงกำลังทดลองน้ำผึ้งนั่น แล้วเขาก็ล้อฉันว่าฉันเป็นผึ้ง โอ๊ย ทำไมฉันรู้สึกว่าตัวเองพิลึกอย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรช่วยฉันได้เลยเหรอ แต่ฉันไม่ยอมแพ้หรอก ฉันตัดสินใจใช้สำลียัดลงไปในบรา ยัดถุงเท้าลงไปเนี่ยนะ ฉันดูตัวเองในกระจกแล้วก็ปล่อยโฮออกมาด้วยความคับแค้นใจและสิ้นหวัง โธ่ ใครจะมามองผู้หญิงที่ยัดถุงเท้าลงไปในบรากันล่ะ ฉันไม่ได้สังเกตเห็นอเล็กซ์ตอนที่เขาเข้ามาในห้องเลย มันดีสำหรับเขาแล้วล่ะ ที่วันๆเขาจะออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ให้ผู้หญิงมาซ้อนท้าย และเขาก็มักจะไปเที่ยวกับไมค์บ่อยๆ ฉันคงดูน่าสงสารมาก เพราะแม้แต่พี่ชายฉันผู้ไม่เคยแยแสอะไรในโลกยังพยายามจะปลอบฉัน ฉันก็เลยเล่าทุกอย่างให้อเล็กซ์ฟัง ไม่ว่าจะเป็นความซับซ้อนของฉัน เรื่องกะหล่ำปลี คู่แข่งอกสะบึ้ม แล้วก็ไมค์ อเล็กซ์ปลอบฉันเท่าที่จะทำได้ เขาบอกว่าพวกผู้ชายไม่ได้ให้ความใส่ใจไปที่หน้าอกของผู้หญิงหรอก สิ่งสำคัญคือความดี ความเอาใจใส่ แล้วก็ความซื่อสัตย์ รูปลักษณ์ภายนอกเป็นแค่สิ่งที่รองลงมา พวกผู้ชายเจอกับพวกผู้หญิงหน้าอกใหญ่ๆเฉพาะเรื่องเซ็กส์เท่านั้น ถึงยังไงพวกเขาก็จะแต่งงานกับผู้หญิงที่ดีแล้วก็ไว้ใจได้ ฉันเชื่อพี่ ตัดสินใจส่งข้อความหาไมค์ แต่ทันทีที่ฉันเห็นรูปโปรไฟล์ของเขาบนโซเชียล ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะโมโหอีกครั้ง รูปนั่นเป็นรูปที่เขากำลังกอดกับผู้หญิงคนหนึ่ง ความดี ความเอาใจใส่อย่างนั้นเหรอ ผู้ชายพวกนี้ก็ยังชอบผู้หญิงอกสะบึ้มอยู่ดี ฉันกลับไปที่อินเทอร์เน็ต ฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อเพิ่มขนาดหน้าอกของฉัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม และเหมือนว่าใครบางคนได้ยินเสียงร้องขอของฉัน ฉันไปเจอเว็บเว็บหนึ่ง เขาขายครีมเพิ่มขนาดหน้าอก คุณเคยเต็มใจจะทำทุกอย่างเพื่อความฝันของคุณไหม ฉันเคย ฉันกดสั่งซื้อมันก่อนที่จะอ่านวิธีใช้มันจบซะอีก ใช้เงินที่เก็บไว้เพื่อซื้อมอเตอร์ไซค์มาจ่ายมัน มันไม่ง่ายนักหรอกที่จะล้มเลิกความฝันที่จะซื้อมอเตอร์ไซค์นั่น แต่หน้าอกของฉันสำคัญกว่า พอฉันได้ครีมมา ฉันก็ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำ ฉันไม่อยากให้อเล็กซ์จับได้อีก พอฉันทาครีมลงไป ฉันก็รอที่จะเห็นผลของมันทันที แล้วมันก็เห็นผล แต่ไม่ใช่ผลที่ฉันต้องการ ฉันรู้สึกแย่ตลอดวัน ผื่นขึ้นทั่วหน้าอกฉันไปหมด ฉันรู้สึกเวียนหัวมาก แทบจะลุกจากเตียงไม่ไหว ฉันตัดสินใจลองทาครีมนั่นอีกครั้ง บางทีรอบแรกอาจจะมีอะไรผิดพลาดก็ได้1 ชั่วโมงต่อมาฉันก็รู้สึกแย่ลง หน้าอกฉันแสบแล้วก็ปวดไปหมด ฉันจำได้แค่ว่าพี่ชายฉันตื่นตกใจมาก เขาก็เลยเรียกรถพยาบาลมา ฉันถูกส่งโรงพยาบาลด้วยอาการแพ้อย่างรุนแรง หมอบอกว่าถ้ายังลองครีมนั่นไปเรื่อยๆ ฉันจะเจอกับปัญหาสุขภาพอย่างร้ายแรง ในตอนเช้าอเล็กซ์มาหาฉันที่ห้อง เขาดุฉันเหมือนฉันเป็นเด็กๆ ฉันละอายใจมาก ฉันเพิ่งรู้ว่าฉันเกือบจะทำร้ายตัวเอง ฉันนอนโรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่งแล้วก็กลับบ้าน ฉันนั่งอยู่บนเตียงครึ่งค่อนวันด้วยหน้าตาไม่สบอารมณ์ พี่ชายของฉันตัดสินใจเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็บอกว่า ไมค์มาเยี่ยมฉัน อะไรนะ พี่พูดว่าอะไรนะ พอพี่ชายของฉันเล่าให้เขาฟังว่าทำไมฉันถึงเข้าโรงพยาบาล ไมค์ก็เข้าใจทันที ขณะที่ฉันกำลังเขินอาย ดึงผ้าห่มขึ้นมาถึงคาง ไมค์ก็มองไปที่ภาพวาดของฉัน ฝันร้ายชัดๆ รูปวาดของเขาเต็มห้องฉันไปหมด ไมค์จะต้องช็อกไปอีกหลายวันแน่ๆ แต่เขาทำให้ฉันเซอร์ไพรส์ เขาให้กำลังใจฉัน มันกลายเป็นว่าตอนที่ฉันอยู่โรงพยาบาล ไมค์มาหาอเล็กซ์ แล้วก็เห็นรูปพวกนั้นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และตอนนั้นแหละที่อเล็กซ์เล่าให้ไมค์ฟัง ฉันอยากจะมุดดินหนี ความลับของฉันถูกเปิดเผยแล้ว แน่ละที่ตอนแรกเขามีช็อกไปบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้หัวเราะเยาะฉัน เขาบอกว่าเคทลูกพี่ลูกน้องเขากลับมีปัญหาที่ตรงกันข้าม หน้าอกที่ใหญ่โตเป็นอุปสรรคกับชีวิตของเธอ ใช่แล้ว เธอคือผู้หญิงที่ฉันเห็นในรูปแล้วก็ทำให้ฉันโมโห มันกลายเป็นว่าเคทเจอปัญหาการเลือกซื้อเสื้อผ้าและชุดชั้นใน แล้วเธอก็ไม่สามารถนอนคว่ำได้ ฉันก็เลยกลายเป็นคนโชคดีในบางอย่าง ไมค์แนะนำว่าฉันกับเคทน่าจะเจอกันบ้าง เพราะเขาเชื่อว่าการได้คุยกับเคทน่าจะทำให้ฉันรู้สึกดีขึ้น พอใจฉันหรือยัง แน่สิ ตอนนี้ฉันได้สิ่งที่ฉันต้องการแล้ว ถึงมันจะไม่ใช่อีกทางหนึ่งก็เถอะ และฉันก็ไม่ต้องปิดบังอะไรอีก ฉันยังหวังว่าฉันกับไมค์จะได้อยู่ด้วยกัน แต่โชคร้าย ฉันไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อกับเขา เราคุยกันอย่างตรงไปตรงมา เขาขอบคุณในความรู้สึกดีๆของฉัน แต่เขายังไม่พร้อมที่จะมีใครตอนนี้ พวกเราตัดสินใจว่าเราจะเป็นเพื่อนกันไปก่อน แต่ฉันไม่เสียใจหรอกนะ เป็นเพราะเขาฉันถึงได้เพื่อนรักมาคนหนึ่ง เคท เธอเล่าให้ฉันฟังอย่างไม่อายเลยว่าตอนที่เธอเป็นวัยรุ่น เธออายหน้าอกที่โตเกินวัยของเธอมาก แม้กระทั่งตอนนี้เธอยังอยากจะมีหน้าอกแบนๆแบบฉันเลย จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาซื้อชุดชั้นใน ฉันรู้แล้วว่าเด็กผู้หญิงแต่ละคนมีพัฒนาการที่ต่างกัน บางคนผอม บางคนอ้วน บางคนมีหัวใจที่บริสุทธิ์ บางคนอย่างฉันไง ไม่มีใครมีรูปร่างที่ perfect หรอก ใครๆก็ฝันอยากจะเปลี่ยนตัวเองกันทั้งนั้น ฉันรู้แล้วว่าไม่มีอะไรทำให้พวกผู้หญิงอย่างเราพอใจได้หรอก ฉันก็เลยเลิกที่จะบ่นต่อไป ถ้าคุณชอบเรื่องของฉัน ช่วยกดไลค์กดกระดิ่ง คอมเมนต์กันเข้ามา ว่าคุณกำลังต่อสู้กับความยุ่งยากอะไรอยู่ บางทีเราอาจจะได้เขียนเรื่องราวของคุณ เป็นตัวของตัวเองกันเถอะ
ผมแมทคนดังจาก TikTok และผมจะมาทำตามคำขอของคอมเมนต์ในวันนี้ Stardog 11 เขียนมาบอกว่าผมควรจะแต่งงานกับสาวอกตูมคนแรกที่ผมเจอโธ่ผมนึกว่าจะได้ทำอะไรเก้อๆซะอีก แต่นี่มันฝันไปชัดๆ แต่ผมก็รับคำท้า ขอบคุณสำหรับ challenge นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ 2 ที่ผมติดอันดับ top ของ TikTok ผมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และเริ่มจะมีโฆษณาเข้ามาเรื่อยๆเช่นกัน ผมกำลังเก็บเงินซื้อรถคันใหม่อยู่ ดังนั้นผมจะรับทุกคำท้า ผมออกมา stream ข้างนอกแล้วผมก็สนุกมากๆ จู่ๆ ก็มีสาวไร้บ้านคนหนึ่งตะโกนว่า ผมเดินไปเดินมาถ่ายนู่นถ่ายนี่ทำไม ผมหันกล้องไปหาเธอทันทีหล่อนต้องบ้าแน่ๆ วิดีโอนี้ต้องฮิตใน TikTok อย่างแน่นอน ผมมั่นใจ จู่ๆ ผู้ติดตามผมก็ถาโถมเข้ามาด้วยคอมเมนต์มากมาย เธอมีหน้าอกขนาดใหญ่ และเธอเป็นคนแรกที่ผมเจอที่ข้างนอกนี้ ซึ่งหมายความว่าก่อนนะ ผมยอมทำได้ทุกอย่างเพื่อรถคันใหม่ ยังไม่ทันได้ปิด stream ผมก็คุกเข่าลง หยิบเงินมาจากกระเป๋านิดหน่อย หล่อนรีบคว้าเงิน และพอหล่อนเห็นว่าผมหันกล้องไปหาเธอ เธอก็เลยรีบวิ่งหนีออกไปทันที ผมรีบวิ่งตามเธอไป ขอโทษที่หันกล้องใส่ ผมต้องตื้อขอเธอแต่งงาน เรามาถึงใต้สะพานซึ่งเป็นแคมป์ของคนไร้บ้าน ที่ทั้งสกปรกและเหม็นหึง น่าขยะแขยงมาก ผมอยากจะรีบวิ่งกลับบ้านไปอาบน้ำจริงๆ สาวไร้บ้านโกรธมากที่ผมไล่ตามเธอ แถมผมยังถือกล้องอีกด้วย เธอสั่งให้ผมปิดกล้องโดยทันที ผมแกล้งทำเป็นปิดกล้อง แต่ก็ยังอัดภาพต่อ ที่นี่มันกองขยะชัดๆ กลุ่มคนไร้บ้านนั่งอยู่รอบกองไฟกำลังทอดอะไรสักอย่าง ผมเข้าไปดูใกล้ๆ จึงเห็นสิ่งที่พวกเขาคนหนึ่งกำลังกินอยู่นั่นมันหนูนี่นา ผมเกือบจะอ้วก แต่ผมต้องเก็บภาพให้ผู้ติดตามดูอย่างละเอียด ผมก้มตัวลง เริ่มถ่ายอาหารกลางวันของคนไร้บ้าน สาวไร้บ้านคนนั้นสังเกตเห็นว่าผมยังถ่ายวิดีโออยู่ เธอแสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เธอพยักหน้าให้กับเพื่อนของเธอ พวกเขาเข้ามาล้อมผมไว้ ผมกลัวมากๆ แต่ผมก็ยังไม่หยุด stream แต่ทุกอย่างเปล่าประโยชน์ วินาทีต่อมา พวกเขาล้อมผมเอาไว้ และเริ่มฉีกเสื้อผ้าผมออก ผมหนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด แต่วินาทีสุดท้ายสาวไร้บ้านฉกเอามือถือของผมไปได้ เวรเอ้ย ด้วยความกลัวผมรีบวิ่งกลับบ้าน โดยมีแค่กางเกงในตัวเดียวกับถุงเท้า และรีบเปิดโน้ตบุ๊กเพื่อบล็อก account ของผมทันที ผู้ติดตามเริ่มถามว่าเมื่อไหร่จะเริ่ม stream ครั้งต่อไปกัน เมื่อไหร่จะ stream งั้นเหรอ ผมเข้าใจว่าผมต้องขอสาวไร้บ้านคนนั้นแต่งงาน แต่ผมจะทำยังไงกันอะไม่มีทางที่ผมจะทำอย่างนั้นได้แน่นอน ผมครุ่นคิดจนกระทั่งผ่านไป 2-3 วันกลายเป็นว่าวิดีโอนั้นกลายเป็นไวรัลไปแล้ว ซึ่งนั่นหมายความว่าผมจะต้องทำอีกนี่ไม่ใช่แค่จะได้ซื้อรถนะ แต่คงซื้อบ้านได้อีกด้วยแน่ๆ ผมเริ่มมีไอเดียเข้ามาในหัวมากมาย ว่าจะขอผู้หญิงคนนั้นเข้ามาร่วมคำท้า TikTok ของผม ผมจะต้องล่อเธอให้มาที่บ้านเพื่อจัด stream ครั้งใหญ่ ผมเริ่มคิดเอาละยังไงเธอก็เป็นผู้หญิงนี่นะ และผู้หญิงทุกคนต้องชอบเรื่องโรแมนติกอย่างแน่นอน ผมสวมใส่สูทหยิบกีตาร์และไปหาคู่หมั้นของผม ผมรู้สึกว่าตัวเองปัญญาอ่อนจริงๆ สาวไร้บ้านนั่งอยู่ที่เดิมที่ผมเจอหล่อน ผมขยับไปใกล้ๆ เอาชนะความขยะแขยงในใจ แล้วเริ่มเล่นกีตาร์ ผมอยากจะแต่งเพลงให้กับเธอ แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าผมยังไม่รู้จักชื่อของเธอเลย เธอตอบมาอย่างขำๆว่านิโค จู่ๆก็มีคนเรียกชื่อผม ผมหันไปเห็นหนึ่งในผู้ติดตามของผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน เขาถามผมอย่างกลางๆว่าผมทนกลิ่นแฟนผมได้ยังไง ผมโม้ว่าผมเคยอยู่บ้านแถวๆที่ทิ้งขยะสมัยที่เป็นเด็กและคุ้นชินกับกลิ่นนี้ดี แต่เวรเอ้ยนิโคอยู่ใกล้ๆ เธอได้ยินทุกอย่าง สาวไร้บ้านเบิร์นหน้าหนีและเดินหนีไปอย่างเงียบๆแล้วก็ด่าผมว่าผมมันชั่วสิ้นดี และบอกว่าไม่เคยเห็นคนแบบผมแม้แต่ในกลุ่มคนไร้บ้านด้วยกันก็ตาม ผมรู้ตัวว่าผมทำพลาดครั้งใหญ่ ชื่อเสียงของผมต้องตกลงแน่ๆ ผมกำลังจะกลับจู่ๆผมก็นึกได้ว่ามือถือของผมที่สาวไร้บ้านดูเหมือนว่าจะร่วงลงมาจากกระเป๋าขาดๆของเธออย่างน้อยก็มีอะไรดีๆบ้างแล้วนะ พอมาถึงบ้านผมรีบชาร์จมือถือและตรวจสอบการแจ้งเตือนโดยทันที ผู้ติดตามนึกว่าผมจะล้มเลิก พวกเขาจึงแห่กัน unfollow ผมกัน ถ้าผมไม่ stream ต่อ ลืมเรื่องบ้านและชื่อเสียงของผมไปได้เลย เวรเอ้ย ผมต้องแก้หน้ากับสาวคนนั้น เพื่อที่จะมีโอกาสได้ถ่ายเธออีกครั้ง แต่ผมยังไม่มีแผนเลย ผมตัดสินใจไปขอคำแนะนำจากแม่ แม่ผมดีใจมากที่ผมจะมีแฟนแล้ว ถ้าหากเธอรู้ว่าผมพูดถึงอะไรแล้วก็นะ เธอบอกว่าเธอจะทำลาซานญ่าสูตรพิเศษที่เคยชนะใจพ่อให้ และเสนอให้ชวนแฟนสาวมากินดินเนอร์อันแสนโรแมนติก เธอคงจะยกโทษให้ผม เป็นความคิดที่ดีจริงๆ แต่ผมจะชวนนิโคลมาที่บ้านได้ยังไงกัน เธอคงไม่ยอมคุยกับผมด้วยซ้ำ ขณะที่แม่กำลังทำลาซานญ่า ผมตัดสินใจไปที่ใต้สะพานอีกครั้ง และขอเธออย่างกล้าหาญ ผมซื้อพิซซ่ามา10 กล่อง และยกให้คนไร้บ้านที่ใต้สะพาน พวกเขามองผมอย่างสงสัย คนหนึ่งถามขึ้นมาว่ามีการวางยาอะไรไว้หรือเปล่า ผมหยิบพิซซ่าขึ้นมาชิ้นหนึ่งเพื่อลองกินให้ดู เป็นเรื่องที่แย่มากที่ต้องมาแชร์พิซซ่ากับคนไร้บ้านพวกนี้ แต่คนไร้บ้านทั้งหลายก็ยอมรับและเริ่มโจมตีอาหารอย่างหนักหน่วง ยกเว้นสาวไร้บ้านที่ยืนอยู่ห่างๆออกไป ผมเดินไปหาเธอและบอกเธอว่าเราจะมีดินเนอร์สุดพิเศษที่บ้านของผม เธอตกใจมากๆ และถามผมว่าล้อเล่นหรือเปล่าไม่เคยมีใครชวนเธอไปที่บ้านมาก่อน ผมเกลี้ยกล่อมเธอว่ามันเป็นเรื่องจริงและเขียนที่อยู่ผมไว้ในกระดาษบอกว่าผมจะรอเจอเธอตอน1 ทุ่มเธอประทับใจมาก แต่กลับตอบกลับมาว่าขอคิดดูก่อน ระหว่างทางกลับบ้านผม search หาวิธีชนะใจสาว หลายคนแนะนำให้วางยาโป๊ให้เธอกิน ซึ่งคือยาที่ทำให้เกิดความใคร่อย่างรุนแรง ผมตัดสินใจจะลองดู ร้านขายยาใกล้ๆนั้นไม่มีขาย แต่ร้านถัดมาขายยาขวดประหลาดมาให้ผม พอผมถึงบ้านผมก็สังเกตเห็นว่าแม่ของผมกำลังจะออกไปประชุมงานพอดี และเตรียมลาซานญ่าไว้ให้บนโต๊ะอาหาร ผมแอบหยอดยาไป2-3หยดมันจะส่งผลกับรสชาติไหมนะ ผมลองชิมดู ก็ดูปกติดีนี่นะ แต่เวลาผ่านไปนิโคก็ไม่โผล่มา ผ่านไปกว่าชั่วโมง เธอคงต้องไม่มาแน่ๆ ผมสิ้นหวังเอามากๆ จู่ๆเสียงกริ่งหน้าบ้านก็ดังขึ้น นิโคยืนอยู่หน้าบ้านของผม ผมดีใจมากที่ได้เจอเธอ แต่เธอก็พูดขึ้นทันทีว่าเธอคงไม่มาเหยียบที่นี่แน่ ถ้าหากว่าไม่ใช่ว่าเพราะข้างนอกมันฝนตกหนักแล้วก็นะ และผมก็เริ่มคิดว่าความรู้สึกที่ไม่มีข้าวกิน หรือที่นอนที่ไม่มีหนูวิ่งไปวิ่งมามันเป็นยังไงกัน จู่ๆผมก็รู้สึกแย่กับตัวเองที่พยายามจะใช้เธอเพื่อเรียกยอดวิว ผมเช็คมือถือแทบจะตลอดเวลา ตอนแรกผู้ติดตามของผมดีใจมากที่ผมเริ่ม stream ลับที่ชื่อว่าสาวไร้บ้านมาที่บ้านผม แต่จากนั้นพวกเขาก็เริ่มคอมเมนต์มาว่าการนั่งกินข้าวอยู่ที่โต๊ะเนี่ยมันน่าเบื่อเกินไป พวกเขาเริ่มเลิกดูกันไป ผมเกิดอาการ panic ผมต้องกู้สถานการณ์ จู่ๆผมก็ตัดสินใจจูบนิโค ผมหลับตาปี๋เพราะผมไม่สามารถปิดจมูกได้ระหว่างนั้น ผมคว้าเธอมาและหอมที่แก้มของเธอ นิโคตกใจมาก แปลกมาก ผมไม่รู้สึกขยะแขยงเลยสักนิด เว้นละหรือว่าจะเป็นเพราะยาโป๊เล่นงานเข้าให้ จู่ๆประตูก็เปิด แม่ของผมยืนอยู่ที่หน้าประตู ซวยแล้วผมไม่ได้ยินเสียงแม่มาเลยสักนิด แม่ที่ตื่นกลัวเริ่มตะโกนไล่นิโคออกไป แม่ผมตะโกนว่าถ้าอยากมีเพื่อนเป็นคนไร้บ้านแล้วก็ไปนอนที่ถนนเลยไป สิ่งสำคัญของผมก็คือต้องมีที่ชาร์จมือถือ บางทีผมอาจจะทำเงินได้มากกว่านี้ก็ได้นะ ถ้าทำอย่างนั้น ผมเดินออกมาจากอพาร์ตเมนต์ด้วยความมั่นใจ พร้อมกับจับมือนิโค นิโคดูเป็นห่วงผม เธอบอกให้ไปคืนดีกับแม่เสีย เพราะครอบครัวต้องมาก่อนเสมอ ผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไร แต่ผมตัดสินใจที่จะหยุดการ stream ไปเงียบๆ มีคนคอมเมนต์เข้ามามากมายว่าจูบยายเหม็นนั่นเป็นยังไงบ้างล่ะ เธอสะอาดหรือเปล่า นิโคเห็นคอมเมนต์ทั้งหมดนั้น เธอถอยห่างออกมาจากผมด้วยความโมโห และตะโกนใส่ผมว่าเธออุตส่าห์เชื่อใจผม แต่ผมดันหลอกใช้เธอเพื่อความสนุก แต่ผมไม่โกรธเธอเลยสักนิด เพราะเธอกำลังป่วยมาก และเธอจะตายเร็วๆนี้ ว่ายังไงนะ ผมไม่ทันได้ถามว่าเธอหมายความว่ายังไง นิโคก็รีบวิ่งหนีไป ผมรู้สึกผิดมาก ผมรู้สึกว่าตัวเองมันเป็นคนที่แย่จริงๆ ผมสนใจแต่เรื่องรถ เหนือกว่าความรู้สึกของคนคนหนึ่งเนี่ยนะ ผมตัดสินใจไปตามหานิโคเพื่อขอโทษ แต่เธอไม่ได้อยู่ที่ใต้สะพาน คนไร้บ้านทั้งหลายมองผมด้วยความเกลียดชัง เป็นครั้งแรกที่นิโคไม่กลับมา หากเกิดอะไรขึ้นกับเธอล่ะ มันเป็นความผิดผมทั้งหมด จู่ๆผมก็นึกขึ้นได้ ผมอัดวิดีโอขอให้ผู้ติดตามผมช่วยกันตามหานิโค ผมไม่สนใจคำท้าหรือเรื่องรถอะไรนั่นอีกแล้ว ผมต้องขอโทษที่ใช้คนด้วยกันเป็นเครื่องเล่นสนุก และนี่คือข้อความแรก อะไรนะ ข้อความจากคลินิกศัลยกรรมพลาสติก พวกเขาเขียนมาบอกว่าจะจ่ายให้ผมถ้าผมทำได้สำเร็จ เพื่อการโฆษณาการศัลยกรรมเสริมหน้าอกโง่ๆเนี่ยนะ ทุกคนจะต้อง unfollow ผมแน่ๆถ้ารับงานนี้ไป ในที่สุดผมก็ได้รู้ตำแหน่งของเธอ นิโคอยู่แถวทะเลสาบแห่งหนึ่ง ผมรีบวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่ทำได้ นิโคนอนอยู่ที่เก้าอี้ขดตัวด้วยความเจ็บปวด เธอรู้สึกแย่มาก ผมไม่ได้เรียกรถพยาบาล เพราะมีโรงพยาบาลใกล้ๆแถวนี้พอดี ผมอุ้มนิโคและแบกเธอไปที่นั่นทันที หมอบอกว่าเธอมีเนื้องอกในหน้าอก และมีมานานมากแล้ว เธอต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อนำเนื้องอกออกโดยทันที แต่เธอไม่มีประกันชีวิต ผมนึกถึงเรื่องโฆษณานั่น แต่นั่นต้องเป็นจุดจบของอาชีพการงานของผมแน่ๆ ผมสร้างภาพตัวเองมาอย่างดีตลอด อีกอย่างนิโคอาจไม่เข้าใจผม มีทางเลือกอื่นอีกไหมนะ แต่หมอก็พูดขึ้นมาว่านิโคนั้นอาจจะอยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าด้วยซ้ำ ผมจึงตัดสินใจมันเป็นเพราะผมคนเดียว นิโค ผมจะถ่ายวิดีโอโฆษณาบ้าๆนั่น ไม่นานคนก็เริ่มแห่กัน unfollow ผมไปกว่าพันคน ลาก่อนรถใหม่และงานของผมในฐานะบล็อกเกอร์ ผมจ่ายทุกอย่างเพื่อให้หมอเริ่มการผ่าตัดโดยทันที ผมนั่งรอที่ห้องด้านนอกอย่างลุกลี้ลุกลน นิโคต้องอยู่นอนโรงพยาบาลถึง2 อาทิตย์ ผมไปเยี่ยมเธอทุกวันและครุ่นคิดเป็นอย่างมาก เรื่องราวนี้เปลี่ยนผมไป แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่นิโคอาการดีขึ้น ผมจะยื่นข้อเสนอให้เธอ มาเป็นคู่หูในการทำความดี ดังนั้นอย่าลืมกด follow ให้กับ channel ใหม่ของเราสำหรับช่วยคนไร้บ้าน แน่นอนว่ามันจะทำเงินได้น้อยกว่าเดิมมาก แต่เราไม่เสียใจเลยสักนิด แต่ตอนนี้นิโคมีเงินพอที่จะเช่าห้องอยู่แล้ว โอ้ ดูเหมือนว่า Kitty Love 13 เขียนมาท้าให้เราส่งอาหารร้อนๆให้กับคนไร้บ้านใต้สะพานเป็นเวลา1 อาทิตย์ ได้เลย Kitty Love ผมรับคำท้า